Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เตะดาบไฟฟ้าอยู่ แตก โอ้โห แรงจัดสัมผัสได้ให้ดาบสายฟ้ามา damage แม่งพุ่งแบบพุ่งแบบกราฟพุ่ง เอาไม่โดน
เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่
เรียบร้อย ไงงง แดสวนแบบ double kill พี่แอคหรือเปล่าน้อง
โคตรเท่เจ้าค่ะ
นี่ออกตีไวก่อน
ไม่อยากจะเชื่อ
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับท่านคืออยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราจะมาแนะนำ carry ที่ทำงานคู่กับดาบสายฟ้าได้ดีตัวต่อไปนะช่วงนี้ carry อาจจะโผล่บ่อยนะเพราะคอนเทนต์ดาบสายฟ้าเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆโดยดอยจะแนะนำวันนี้คือ Hayate เองนะครับก็สำหรับ Hayate เนี่ยดอยพูดง่ายๆแล้วกันนะครับรอบเดียวสำหรับท่าหนึ่งคือท่าหนึ่ง Hayate เนี่ยปกติมันทะลุ creep แต่มันไม่ทะลุคนเพราะงั้นข้อดีของ Hayate เนี่ยตอนมันปาแล้วทะลุ creep โดนคนเนี่ยมันจะช็อตรัวมากนะดู ช็อตรัวมากนะเมื่อกี้ถ้าใครดูไม่ทันแต่ว่าดูไม่ได้บ่อยเท่าไหร่เพราะเนื่องจากถ้ามันปาใส่คนเนี่ยมันปาแล้วมันก็ไม่ทะลุไงมันก็ช็อตปกตินะครับแต่ว่าด้วยความที่ Hayate มันตีเร็วอยู่แล้วมันก็เลยอาจจะดูง่ายหน่อยว่ามันช็อตรัวมากนะอย่างดาวกระจายของ Hayate ท่าหนึ่งนะครับเวลาปาท่าหนึ่งไปเนี่ยมันก็จะปาได้หมด9นัดนะถ้าความเร็วการโจมตีถึง 150% นะครับมันก็จะปาได้9นัด ก็พูดง่ายๆคือช็อตได้3รอบอะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรามี creep อยู่ข้างหน้า3ตัวมันก็จะนับด้วยนะเพราะงั้นมันก็จะปาแล้วรัวมากช็อตรัวเปี้ยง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 ถือว่าเป็นตัวที่เคลียร์ wave ได้ไวแทบจะที่สุดเลยมันในบรรดา carry ใน patch นี้เนื่องจากมันยิงแล้วสายฟ้าช็อตเร็วมากนะ feeling เดียวกับทีที่ดอยเพิ่งลงไปเลยคือโหดมากนะสำหรับการเคลียร์ creep แต่สำหรับ Hayate ดอยมองว่าท่าหนึ่งเนี่ยก็เฉยๆนะในการฆ่าคนก็คือ damage มันก็ดีแหละเพราะ damage มัน run ช่วงต้นเกมค่อนข้างไวเนาะเห็นปะนะครับยังไม่รวมว่าเราออก Talon ได้ด้วยนะครับอันนี้คือแบบมันแบบ combo ไอเทมกันได้เนาะแค่2ชิ้นนี้ดอยมองว่าฆ่าคนก็ลูดทีเดียวก็เกือบตายแล้วอ่ะดอยลองออก Talon ให้ดูแล้วกันนะครับเซตปกติสมัยนี้จะออกอย่างนี้นะครับก็จะมีเป็นดาบสายฟ้านะครับรองเท้า Talon แล้วก็คอนะ3ชิ้นอ่ะดอยรูดนาคอสแบบไม่มีของให้ดูนะ ปืด ลูดทีเดียวเกือบตายอันนี้ของแท้งล้วนด้วยแล้วคือลูดใครก็เจ็บประมาณนี้กันหมดนะครับอ่ะยังไม่พอนะครับจุดเด่นที่ดอยมองว่าตัวของ Hayate patch นี้แรงก็คือ ulti ของ Hayate ครับ ดอยลองปรับให้ดูนะครับดอยวางแทงออกมานะครับอาจจะต้อง slow ภาพดูนิดนึงนะมันอาจจะเร็วนะครับก็คือเวลาเอา ulti เนี่ยทุกตัวที่โดนเนี่ยมันจะนับ on hit 1ครั้งนะเวลาโดน ulti ครบ3ครั้งเนี่ยมันก็จะช็อตนะเพราะงั้นถ้าเกิดเรา ulti โดนหลายตัวมันก็ช็อตกันไปช็อตกันมาช็อตกันไปช็อตกันมานะครับดอยลองเอาดาบสายฟ้าอันเดียวแล้วกันนะครับไม่เอาเยอะนะเอาแค่นี้นะครับเราขอตีเร็วให้ครบแล้วกันเพื่อให้ได้ดูมันว่าเต็ม maximum มันได้เท่าไหร่อ่ะตีเร็วถึงแล้วนะฮะลองดูนะครับ ulti ขอเป็นขั้นสุดท้ายแล้วกันนะ
There is no other option.
ulti ขั้นสุดท้ายของ Hayate ปาที่16ครั้งเนาะคือถ้าโดนเต็มเม็ดเราว่าตายอยู่แล้วแหละตัวไหนก็ตายดาบสายฟ้าล้วนๆนะดูนะครับ โอ้ผมดู damage ไม่ทันมาครับเดี๋ยวดอยลอง test damage ให้ดูนะสำหรับ Hayate นะครับของ full และเราเล่นแค่3ชิ้นนี้พอนะก็คือมีดาบสายฟ้าเท้าตีไวทารอนแล้วก็คอนนะลองดูว่าจะ burst นาคอสของ full เต็มตายหรือเปล่านะครับด้วยการแค่ปั่นอย่างเดียวก็ dash นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ dash ulti dash นะครับ โอ้ แตกเลยนะครับชุดเดียวแรงมากนะคือยิ่ง ulti โดนหลายตัวเนี่ยอย่างที่ดอยบอกไปนะ ulti มันจะช็อตกันไปช็อตกันมาช็อตกันไปช็อตกันมานะเดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งนะครับ มันจะช็อตไปช็อตมาช็อตไปช็อตมาใครดูดีๆเนี่ยเวทมันจะ run ไวมากเพราะช็อตกันรัวมากๆนะถ้าสมมติ ulti โดน3ตัวไหมดอยลองลบ AI ออกก็ได้ถ้าเรา ulti โดน3ตัวปุ๊บเงี้ยมันก็ยังต่ำคือทุกคิดเนี่ย3ตัวก็จะช็อตทีหนึ่งแล้วนะครับสมมติดอยโดน ulti 3ตัวใช่ไหมจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างงี้ฮะ ulti ทีหนึ่งก็จะโดนแบบช็อตทีหนึ่งแล้ว แล้วมันก็จะเท่ากับว่าช็อตตลอดเวลา อันนี้มันตายไปแล้วมันก็เลยไม่นับนะครับ เพราะงั้นก็คือ damage มันจะ run ได้ไวมากๆนะครับ เวลาโดดเข้าไป ulti แรงกว่าทารอนด้วยนะอันนี้นะครับ ในกรณีที่แบบว่าเรา run damage เข้าไปเนาะ เพราะงั้นบอกเลยว่ามัน burst ไวมากนะ คอมโบนี้แบบ carry โดนแบบว่าโดนโดดไป dash ulti ปึ้งตายเลยนะครับ ยิ่งมีคีหรือมีอะไรเนี่ยแรงกว่าเดิมเป็น 2 เท่าตัวเลยก็ว่าได้นะ บวกกับค้อนใหม่ที่ Hayate ได้มาเนี่ย อย่างค้อน slow เนี่ยก็มันมีตีเร็วด้วยเป็นไอเทมที่ Hayate ต้องการเนาะทำให้ตัวของ Hayate เนี่ยพอมีค้อน slow เข้ามาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องออกรองเท้าตีไวก็ได้นะครับเพราะว่าตีไวมันเกินแล้ว 150%เนี่ยเปิดดู 180%แล้วเนาะขายรองเท้าตีไวทิ้งเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะเนี่ยก็ยังตีเร็วเกินอยู่ดีนะเป็น 160ใช่ไหมเกินอยู่ดีเพราะงั้นมันก็จะใช้รองเท้าอื่นก็ได้หรือไม่ต้องใช้รองเท้าก็ได้นะเมื่อก่อนมันต้อง fix รองเท้าตีไวนะทำให้ Hayate เนี่ยเล่นค่อนข้างยากแล้วก็ต้องแบบกลัวโดน CC นะครับตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าเกาะก็ได้เปลี่ยนการ CC มาใส่ก็ได้ใส่วิ่งไวยังได้เลยนะคือมันเล่นได้หลากหลายมากๆสำหรับ Hayate patch นี้จะเล่น full damage ก็ได้จะเล่นแทงต่อก็ออกได้เหมือนกันนะคือยืดหยุ่นมากๆนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะสำหรับ Hayate นะเดี๋ยวดอยมีคลิปรีวิวให้ดูนะว่า Hayate patch นี้เก่งยังไงนะครับไปรับชมกันเลย มา ไฮยาตูดาบสายฟ้า รองเท้าปกติกันแล้วกัน แต่ก็เหมือนเดิมนะต้นเกม
Get out of the way! The weak band together to be strong. Hit the mark!
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Get out of the way! Hit the mark!
มีหมามาด้วย
Get out of the way.
แตกเลยว่ะ สวยจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้สวยจัด ผมเกิด นี่เกิดดิ <laughs> ผมมาอย่างนี้ รวยมาก่อนอย่างนี้เกิดเลย ใครจะอยู่อ่ะตอนนี้
An ally has been defeated.
มีมูลาดมา
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
ตายยับเลย
An ally has been defeated.
ถอย
โอ้โอ้โอ้ไม่ทัน เยอะเกิน
The stronger the vanguards.
ได้ปะเนี่ย เกือบตายว่ะแต่ หมดแล้วว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ไม่ค่อยดีฮะรอของเนี่ยตัวนี้ต้องรอดาบไฟฟ้าว่ะ โอ้เขาเยอะมากเลยเยอะจัด
An ally has been defeated.
Death is closer to those who ask for more help.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ต้นเกมตัวเขาโถมหนักกว่าหน่อยวะ รอดาบไฟฟ้าออนไลน์กันตอนนี้ผมว่าแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยากไปหน่อย เอ๊ะดาบไฟฟ้ามาแล้วอุ้ยอีกนิดนึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ป่ามันนี่ถอยเดียว เรารวยนะแต่เรารวยคนเดียวเลยตอนนี้ ดาบสายฟ้าก็จะทำให้ Hayate ต้นเกมแรงขึ้นนะ มันช็อตได้เลยไง แต่ขอลอง damage กับ creep สิ
The weak band together to be strong.
โดน nerf ก็จริง อู้ ใจได้เลยนะ รูดแรงอยู่นะถึงแม้จะโดน nerf damage มาแล้ว แค่เราไม่อยู่อ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งอ้อกไป
โอ ตอนเคลียร์ creep นี่สะใจจัด
ฝากดูแลป้อมด้วย
แตก
Defeated an enemy.
โอ้โห
Kill.
แรงจัดสัมผัสได้
โหดเกิน
An enemy has been defeated.
แรงถึงใจว่ะ ให้ดาบสายฟ้ามา damage แม่งพุ่งแบบพุ่งแบบกราฟพุ่ง <laughs> อุ้ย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 จะแตกจะแตก แตกนะบอกเลย ไปถึงป้อมมาแตกเลย
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยจังหวะ ปลาทะลุแม่งฟินจัดเลยวะ <laughs> มันทะลุแล้วมันช็อตเปีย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 เลยอะ เฮียให้เตะดูดีนะดูดีขึ้นเยอะเลย คือทารอนมันจะมีจุดอ่อนตรงที่แบบฝั่งเลือดน้อยไม่แรงอันนี้คือแบบแรงแน่ นี่แผ่นดาบสายฟ้าว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ว่าไฮเตะยังอยู่นะ ยังใช้งานได้ดีมากด้วย
ตี
พอไอเทพมาแล้วแบบ
โวคาด
ไอ้นี่อะกราฟพุ่งเลยวะ กี่ตัวถ้าตัวเดียว Solo ได้เลยนะ ไม่ได้ถึงใครได้พุ่ม
Closer to those who ask for more help.
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ Solo ยังแสบอ่ะ <laughs> โดนสายฟ้าช็อตเปียบเปียบนี่ผมมีทารอนแล้วด้วยบอกเลยว่าตอนนี้แทงก็เจ็บใครก็เจ็บตอนนี้ขอแค่แบบโดนถึงตัว เอาไม่โดน เรียบร้อย ไงงง แดสวนแบบ double kill พี่แอคหรือเปล่าน้อง นี่ออกตีไวก่อนนะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
Shut down.
โดนแปะมือโน้ความเท่ของผม
ได้เวลาฮีโร่
เชนโซ จัดการแดดไปตี สวยเท่มากครับเมื่อกี้ดึงหน้าแล้วนะนี่คือแบบโอ้น้องว่าไงครับพี่เท่หรือไม่กูแตก เรียบร้อย
เมื่อครู่ เท่หรือไม่
โคตรเท่เจ้าค่ะ
โบนัส damage ตึงๆกันตอนนี้ เหี้ยมันจัดตอนปลามันจัด ตอนปลาติดสายฟ้ามันจัดตอนนี้
Skill ultimate
รูดแบบ
ยังไม่พร้อม
stack กันตึงๆเวลาเคลียร์ creep น่าจะเพลินจัดอะเดาว่าเพราะมันปลาทะลุไงแต่เคลียร์คนว่ามันไม่ทะลุอาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่จังหวะนี้แบบปืด
skill พร้อมแล้ว
เนี่ยช็อตแบบมันจัด
An ally has
สายฟ้าขึ้นแบบ
ถอย
been defeated.
ตีชิงได้ด้วยโอ้โห
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
นั่น
ถอย
ปั๊บนะ
ฝากดูแลป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมต้องมาช่วยเพื่อนหน่อยวะ
Your tower has been destroyed.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate
มาทางนี้พ่อหนุ่ม
ยังไม่พร้อม
Together to be strong.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ต้องผมต้องออกของแท้งเนี่ยไหม เพราะไอเทมแค่นี้ผมน่าจะพอซับ damage ละมันน่าจะฆ่าคนได้แบบ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ทั่วราชอาณาจักรแล้วเราเอาของแทงนิดนึง
Death is closer to those who ask for more help.
ทอน จริงๆผมรวยคนเดียวด้วย
To live again, or to die. There is no other option.
ถอย
มาดินแต่มันรี <laughs> โดดมาลูดเดียวตายเลยว่ะ
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
แรงจัด <laughs> ไม่แรงเวลาใช่ไหมแรงจัด แล้วเราใช้ไอเทมแค่นี้ก็น่าจะพอป่ะแต่ว่า
ออกมาแล้ว
ไอเทมแค่นี้มันแบบ เนี่ยตีโตโร่ให้ดู โตโร่ก็ยังคันอะแบบแสบๆกันคัน
Your team has destroyed a tower.
เชือกสายฟ้าก็ยังแรงนะเป็นเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
แต่ตีไวผมต้องเอาออกไหม ตีเร็วมันก็จะเกินไปนิดนึงมั้ยโตโร่ไม่ได้ออกไนท์เพจ บอกว่าผมเล่นได้นะแบบว่า ออกรองเท้าอื่นก็ได้นะ เท้าแบบ เท้าเกาะยังได้เลย <laughs> เข้าสายเนี้ยตีเร็วแม่งเกินไหมเกินมาเยอะเลย เหลือเท่าไหร่166เนี่ยไหมสำหรับดอยเล่นอย่างงี้ไหม เล่นได้อยู่มีรองเท้าเกาะเนี่ยเราไปเทรดกับพวกคาเฟ่หรือแบบ หรือมูลาดเงี้ยได้รองเท้าเกาะก็ช่วยได้เยอะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath! Double kill! Triple kill! Quad kill!
เท่ปะ ไม่เท่หรือไม่
นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ไงครับ เป็นไง ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆ นี่มันระดับเทพยังเรียกพี่ได้เลยนะฮะเนี่ย ซึ่งทำให้เห็นกับตาจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย
สายนี้ได้เกาะ800เลือด1,100โอ้โหบอกเลย อย่างเนี้ย กวนแผนทิ้ง <laughs> ก็เก่งดีนะหรือว่าดอ Hayate ควรจะแรงขึ้นด้วยนะเนี่ย อันนี้ยังไม่รวมค้อน slow นะ จัดไปบวก2ดาว เนี่ยทีนี้ก็เก่งตัวนี้ก็ดีเนี่ย <laughs> Damage 47เลยอะ เอ๊ะแล้ว damage มันลั่นมากเนี่ย12นาทีผมแบบเที่ยวตกนาทีแล้วเกือบหมื่นเลยวะเนี่ยตี damage เยอะมากเลยอะ damage แม่งออกมาจากไหนก็ไม่รู้อะร้ายกาจจัด ครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Hayate ปรับใหม่ของดาบสายฟ้าแล้วก็ค้อน slow ปรับใหม่นะบอกเลยว่าโหดมากนะโหดมากๆถ้าที่ดอยเล่นมาเนี่ยเป็น carry ที่แบบปกติมันเก่งอยู่แล้วแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆอยู่แล้วนะทำให้ patch นี้เนี่ย Hayate มีตัวเลือกในการเล่นสูงมากนะไม่ออกทารอนก็ได้นะตาไหนเจอตัวบางๆเยอะๆเล่นดาบสายฟ้าอย่างเดียวก็ได้หรือตาไหนเจอแท้งเยอะๆนะออกทารอนมาคู่กับดาบสายฟ้าก็แรงต้นเกมมีดาบสายฟ้าก็เก่งแล้วคือแบบมันเกิดง่ายมากนะครับคือแบบ ulti เข้าไปเดสตายเลยก็มีนะคือมันแรงมาก ulti ในช่วงต้นเกมหลังจากได้ดาบสายฟ้า potential มันเพิ่มขึ้นไวมากแล้วช่วง late game ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเคลียร์ creep ยากเนาะปาดาวกระจาย3ที creep 3ตัวแป๊บเดียวหายนะมันเคลียร์ creep ไวมากนะแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายเนาะอาจจะมีข้อเสียในดาบสายฟ้านิดหน่อยตรงที่มันดูดเลือดไม่ได้เหมือนทารอนแต่ว่าไม่เป็นไรครับฟาร์มไว damage แรงปาโดน carry ก็แรงปาโดนแทงก็แรงนะครับ damage โดนดาวกระจายเฉยก็แรงช็อตเปี้ยเปี้ยเปี้ยนะครับอะไรอย่างงี้teamfight ulti เข้าไปคุณไอบิกก็แรงโคตรๆเลยนะครับอ่ะก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยว่า meta เนี้ยตัวมันเก่งมากแถมออกของได้หลากหลายด้วยเล่นแทงยังได้นะครับดอยเล่นแบบ damage 3ชิ้นใช่ไหมเรามีทารอนสายฟ้าค้อนเนี่ยแล้วก็ออกของแทงอีก2ชิ้นได้โอ้โหอึดๆเลยนะครับรองเท้ายังเปลี่ยนรองเท้าก่อนด้วยคือแบบน่าสนใจมากสำหรับ patch นี้ Hayate นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะสำหรับดาบสายฟ้าเป็น combo หนึ่งที่เก่งมากๆเลยครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน